Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
You know, today I want to talk to you about truth, truth about salvation.
วันนี้ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของความจริงนะครับแล้วก็เป็นความจริงในเรื่องของความรอด
Of course, when we look at everything in a light of eternity,
แน่นอนนะครับถ้าเราดูทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตามความเป็นนิรันดร์
the most important thing is the truth about salvation.
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความจริงในเรื่องของความรอด
We know that our lives here on this earth is limited, is short.
เราก็รู้ใช่ไหมคะว่าชีวิตบนโลกนี้ของเราเนี่ยมันก็แค่ระยะเวลาหนึ่งมันสั้นมากเลยนะครับ
All of us, if Jesus does not return in our lifetime, all of us will face death.
ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เสด็จกลับมารับเราในช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่เราทุกคนก็ต้องประสบกับสิ่งที่เป็นความตายด้วยกันทั้งนั้น
And so the biggest question is, where will we spend eternity after we leave this body?
แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือเอาละหลังจากที่เราได้ออกจากร่างกายนี้ไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน
And almost every religion believes there is life after death.
แล้วดูเหมือนกับทุกๆศาสนาก็มีความเชื่อนะครับว่ามันมีชีวิตหลังจากความตายด้วย
Uh, there is heaven, there is hell.
มีสวรรค์แล้วก็มีนรกอยู่
Heaven is to be in the presence of God forever.
สวรรค์ก็คือสถานที่ที่เราจะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดไปชั่วนิรันดร์
And hell is to be uh, in a place where the presence of God is absent for eternity.
แต่ว่านรกนั้นก็คือสถานที่ที่จะไม่มีการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยอยู่กับมนุษย์ตลอดไปชั่วนิรันดร์กาล
And everyone somehow understands that, you know, it's better to be in heaven <laughs> than to be in hell.
แล้วก็ดูเหมือนมนุษย์ทุกคนเองก็มีความเข้าใจในเรื่องนี้และมนุษย์ทุกคนเองก็อยากที่จะไปสวรรค์มากกว่าการที่จะต้องไปนรก
And so, because life after death is about e- eternity,
และเป็นเพราะว่าชีวิตหลังความตายเนี่ยมันเป็นชีวิตที่จะอยู่ตลอดไปนิจนิรันดร์กาลเลยนะครับ
I believe it is the most important issue.
ผมจึงเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลย
Uh, because yes, God wants us to live victoriously and blessed in this earth, in this body.
คือแน่นอนนะคะพระเจ้าเองก็อยากจะให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะและได้รับการอวยพรในโลกใบนี้ในขณะที่เรายังอยู่ในร่างกายนี้อยู่
And even though that's important,
ถึงแม้ว่าตรงนั้นจะเป็นสิ่งที่สำคัญก็ตาม
what's more important is where we will spend eternity.
แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเอาละหลังจากที่เราได้ออกจากร่างกายนี้ไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
And every religion has uh, come up with ways to get to heaven.
แล้วทุกศาสนาเองเนี่ยก็ได้คิดหาหนทางที่จะทำให้มนุษย์ไปสวรรค์นะ ครับ
Uh, some religion teaches that through meditation you can get to heaven.
เพราะบางศาสนาก็บอกว่าผ่านทางการนั่งสมาธิจะทำให้คุณไปสวรรค์ได้
You know, some religion teach that if you do Enough good works, then you can earn points to get to heaven.
บางศาสนาก็สอนเราว่าถ้าเราทำความดีมากพอเราก็เหมือนสะสมคะแนน เมื่อเรามีคะแนนพอเราก็ไปสวรรค์ได้
So there are many philosophies and beliefs about how we can go to heaven after we leave this body.
ก็มีระบบความเชื่อหรือว่าหลักปรัชญามากมายนะครับ ในการที่บอกว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเมื่อเราได้ออกจากร่างกายนี้ไปแล้ว
In the midst of all these beliefs and philosophies,
แต่ว่าท่ามกลางหลักปรัชญาเหล่านี้หรือว่าความเชื่อแบบ นี้
you know, what do we hold on to?
แล้วเราล่ะ เราเชื่อในอะไร เรายึดมั่นในสิ่งไหน
What is the truth about salvation?
อะไรคือความจริงสำหรับเราในเรื่องของความรอด
You know, if we tell other people who don't believe in Jesus
ถ้าเราไปบอกกับคนอื่นที่เขาไม่ได้เชื่อในพระเยซู
that it is only through Jesus Christ that you can go to heaven,
ว่าโดยผ่านทางพระเยซูเท่านั้นนะ พวกคุณถึงจะสามารถไปสวรรค์ได้
many times they misunderstand.
หลายๆครั้งเขาก็ไม่เข้าใจและอาจจะเข้าใจคุณผิดด้วย
Uh, they get offended
เขาอาจจะรู้สึกไม่พอใจ
because they think, how can there be only one way to heaven?
เพราะเขาก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีทางเดียวที่จะไปสวรรค์
And so, you know, I believe that I am talking to Christians today,
แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ผมพูดกับคนที่เป็น Christian อยู่แล้วนะครับ
but I hope that there are people who don't believe in Jesus also listening to this.
แต่ผมก็หวังว่าจะมีคนที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ได้ฟังความจริงตรงนี้ด้วย
And you know, I believe,
ผมเชื่อนะครับ
according to the scriptures,
ถ้าดูจากพระคัมภีร์แล้ว
that there's only one way to go to heaven.
ว่ามีทางเดียวจริงๆที่จะทำให้มนุษย์ไปสวรรค์ได้
And it is through faith in Jesus Christ.
คือการมีความศรัทธามีความเชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำ
Because the Bible, the gospel reveals to us
เพราะพระคัมภีร์หรือว่าข่าวประเสริฐเองได้เปิดเผยกับเรา
that God sent His only Son, Jesus Christ, as a sacrifice for our redemption.
ว่าพระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์เนี่ยลงมาเพื่อจะเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้เรา
It is, it is God's perfect plan of salvation.
และตรงนี้ก็เป็นแผนการที่สมบูรณ์แบบมากๆของพระเจ้าในเรื่องของการไถ่และความรอดนะ ครับ
And those who accept the sacrifice of God,
แล้วใครก็ตามที่ยอมรับเครื่องบูชาที่มาจากพระเจ้านี้
those who accept the answer that God has sent to us,
ใครก็ตามที่ยอมรับในคำตอบที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้เรา
will spend eternity with God in heaven.
คนนั้นก็จะได้ใช้เวลากับพระเจ้าบนสวรรค์ แล้วก็อยู่กับพระองค์ตลอดไป
And that is the simplicity of the gospel that we believe in.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเรียบง่ายของข่าวประเสริฐที่เราเนี่ยซึ่งเป็น Christian มีความเชื่ออยู่นะ ครับ
And because God loves us so much,
และเป็นเพราะพระเจ้าเองก็รักเราอย่าง มากมาย
He has made it as simple as possible.
พระองค์จึงได้จัดเตรียมวิธีที่เรียกว่ามันง่ายที่สุดสำหรับเราเลย
You know, it might seem simple to us,
มันอาจจะฟังดูง่ายสำหรับเรานะครับ
but you have to understand that God had to give up His Son on the cross for our sins.
แต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า พระเจ้าเองต้องยอมสละพระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์เพื่อจะมาชดใช้บาปให้เราที่กางเขนนั้น นะครับ
So that we can be redeemed and live in His presence forever and ever.
เพื่อที่พระเจ้าเองจะได้ไถ่เราออกมาจากความบาปและทำให้เราสามารถที่จะไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์ได้ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์
So if you're a believer in the Lord Jesus Christ already,
ถ้าวันนี้คุณเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์อยู่ แล้ว
I want you to be grounded in this truth.
ผมเองก็อยากจะให้คุณเนี่ยได้มั่นใจในความจริงนี้
Be- because when, because we are surrounded by so many ideas and philosophies.
เพราะว่าอย่าลืมนะครับทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีแนวความคิดหรือหลักปรัชญามากมายที่อยู่รอบตัวเรา
Many times without even realizing, our faith in the truth of Jesus Christ can become weak.
หลายๆ ครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่าเมื่อเราเปิดใจรับสิ่งต่างๆรอบตัวเข้ามามันทำให้ความเชื่อหรือความศรัทธาที่เรามีในพระเยซูคริสต์เนี่ยค่อยๆอ่อนกำลังลง
And we can start doubting that Jesus is the only way to heaven.
แล้วมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเริ่มสงสัยก็ได้ว่าพระเยซูจะเป็นทางเดียวที่ทำให้ฉันได้ไปสวรรค์จริงๆหรอ
And so as Christians,
ดังนั้นในฐานะที่เป็น Christian
we need to be rooted in this simple gospel.
เราจำเป็นที่จะต้องมั่นใจในข่าวประเสริฐที่เรียบง่ายนี้เอาไว้
And today, if you're not a believer and you're watching this,
แต่ในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเองยังไม่ได้เป็นผู้ที่เชื่อและคุณกำลังฟังความจริงนี้อยู่
I want to say this, that God created you.
ผมก็อยากจะบอกกับคุณนะครับว่าโดยความเป็นจริงแล้วพระเจ้าเป็นผู้สร้างคุณขึ้นมา
God loves you beyond you can even understand.
พระเจ้ารักคุณเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจในความรักนี้ได้
And when we were lost from God,
และในขณะที่เราเองได้หลงทางไปจากพระเจ้า
He did not give up on us.
พระเจ้าเองก็ไม่เคยถอดใจจากเราเลย
He was even willing to give up His own son
พระองค์ยังเต็มใจนะครับที่เรียกว่าจะสละพระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์ ให้เรา
to pay the price for our redemption.
เพื่อมาจ่ายราคาชดใช้ความบาปและไถ่เราออกมาจากสิ่งไม่ดี
And today, if you simply believe in this gospel,
วันนี้นะครับเมื่อคุณแค่ตัดสินใจเชื่อในข่าวประเสริฐที่คุณได้ยินง่ายๆแค่นี้เอง
you can become a child of God.
คุณเองก็สามารถจะมาเป็นลูกของพระเจ้าได้
You can receive the free gift of salvation.
คุณสามารถจะได้รับของขวัญฟรีคือเรื่องของความรอดที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ ให้
And one day when you leave this earthly body,
แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณได้ออกจากร่างกายที่ใช้บนโลกใบ นี้
you can be in the presence of God.
คุณก็สามารถที่จะไปอยู่ต่อการทรงสถิตของพระเจ้าได้เลย
Not just for a few years,
ไม่ใช่แค่ไม่กี่ปีนะครับ
but forever and ever.
แต่ตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์กาล
Where there is no sorrow,
ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่จะไม่มีความโศก เศร้า
where there's no pain,
ไม่มีความเจ็บปวด
where there's no tears,
ไม่มีน้ำตา
but there's only peace and joy
มันมีแต่สันติสุขและความชื่นชมยินดี
that even our minds cannot comprehend right now.
แม้แต่บางครั้งความคิดของเราเองก็อาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดหรอกนะ ครับ
So I want you to think about this today.
แต่วันนี้ผมอยากจะให้คุณได้คิดทบทวนถึงความจริงนี้ด้วยกัน
Yes, our life here on this earth is important.
คือแน่นอนนะครับ ชีวิตบนโลกนี้ของเราก็มีความสำคัญเหมือน กัน
But what's more important is, where will you spend eternity?
แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเอาละหลังจากที่คุณเนี่ยออกจากโลกนี้ไปแล้ว คุณคิดว่าตัวเองจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
You know, I believe in Jesus,
ผมเนี่ยเชื่อในพระเยซู
not because somebody told me to believe,
ไม่ได้เป็นเพราะว่ามีใครมาสั่งให้ผมเชื่อนะครับ
but I've studied the scriptures,
แต่ผมเองก็ได้ศึกษาจากพระคัมภีร์นี้
and I found that the scripture is true.
และผมก็ได้พบแล้วว่าสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้เป็นความจริง
All of the prophecies in the Old, uh, Old Testament
คือทุกคำทำนายหรือคำเผยพระวจนะที่บันทึกไว้ในพันธสัญญาเดิม
has been fulfilled,
ก็ได้สำเร็จลงแล้ว
is being fulfilled,
แล้วก็กำลังทำบางเรื่องให้สำเร็จลง ด้วย
and I know will be fulfilled.
และผมเชื่อว่าเรื่องไหนที่ยังไม่สำเร็จเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องสำเร็จลง
You know, think about this.
คุณลองคิดดูนะครับ
Uh, the Bible, the prophecies in the Old Covenant
คำทำนายที่อยู่ในพันธสัญญาเดิม
accurately describes uh, the events of the birth of Jesus.
ได้อธิบายถึงเหตุการณ์เรื่องการบังเกิดของพระเยซูคริสต์ไว้อย่างละเอียดและแม่นยำมาก
With such detail, with such precision.
เพราะมันมีทุกรายละเอียดและความแม่นยำความถูกต้องเป๊ะจริงๆเลย
And, and, and these were prophesied hundreds and hundreds of years before Jesus was born.
ซึ่งตรงนี้เป็นคำทำนายเอาไว้ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาเกิดบนโลกนี้จริงๆหลายร้อยปีมากเลยนะครับ
You know, no man in all their wisdom can make an accurate prophecy like this about something that is going to happen five hundred, six hundred years uh, later.
ไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกนะครับที่จะบอกว่าอุ้ยตัวเองเนี่ยมีความฉลาดมีสติปัญญามากพอที่จะทำทำนายเรื่องบางเรื่องว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้นภายในห้าร้อยหรือว่าหกร้อยปีในอนาคตนะแล้วทุกรายละเอียดมันจะแม่นยำถูกต้องเป๊ะประมาณนี้เลยนะครับ
<laughs> Nobody can do that.
ไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรแบบนี้ได้แน่นอน
But the prophets in the Old Covenant,
แต่ผู้เผยพระวจนะหรือผู้ทำนายในพันธสัญญาเดิมนั้น
they prophesied where Jesus will be born exactly,
เขาก็ทำนายไว้เลยนะคะว่าพระเยซูคริสต์จะเกิดที่ไหน
how Jesus will be born,
แล้วพระองค์เนี่ยจะเกิดมาแบบไหนยังไง
how he will die on the cross.
แล้วพระองค์จะตายบนกางเขนยังไง
I mean, these are amazing things.
เพราะนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก
And it proves to me
และเป็นข้อพิสูจน์หรือหลักฐานสำหรับ ผม
that the Bible is the Word of God.
ว่าพระคัมภีร์เป็นถ้อยคำของพระเจ้าจริงๆ
And if the Bible says that Jesus is the Lord and Savior,
และถ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้
then I can believe it.
ผมก็สามารถที่จะเชื่อตามนั้นได้
Also because the prophecies are so accurate.
และเป็นเพราะว่าคำทำนายต่างๆนั้นเนี่ยแม่นยำมากเลยนะครับ
No other holy book in the world
ไม่มีหนังสือเล่มไหนในโลกนี้ที่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์
is so precise and accurate.
จะทำนายอะไรได้อย่างแม่นยำและตรงขนาดนี้เลยนะครับ
That's why I believe the gospel is a true gospel.
และนี่คือเหตุผลที่ผมเชื่อว่าข่าวประเสริฐเป็นข่าวประเสริฐที่แท้จริง
In Romans ten, ten to eleven, it says,
ในโรมบทที่สิบนะครับข้อสิบถึงข้อที่ สิบเอ็ด ได้บอกว่า
For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
ด้วยว่าความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและความยอมและการยอมรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด
See, it's not by how many good works we do,
เห็นไหมคะว่ามันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับความดีที่เราทำเลยนะ ครับ
but it's by believing in this gospel
แต่การที่เราแค่เชื่อในข่าวประเสริฐหรือข่าวที่เราได้ยินไป
that Jesus, the Son of God, paid the price for us.
ว่าพระเยซูซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าเนี่ยยอมมาจ่ายราคาชดใช้หนี้บาปทั้งหมดให้เรา
And you simply believe that gospel and you confess that, yes, I believe Jesus is my Lord.
แล้วคุณก็แค่เชื่อในข่าวประเสริฐที่คุณได้ยินแล้วคุณก็สารภาพออกมาด้วยปากของคุณว่าฉันยอมรับว่าพระเยซูเป็น พระเจ้า
And that's how you receive this free gift of salvation that God gave to you because He loved you so much.
แค่นี้เองนะครับและนี่ก็เป็นวิธีที่ช่วยคุณเองเนี่ยได้รับความรอดและมีโอกาสไปสวรรค์หลังจากโลกนี้หลังจากที่คุณจากโลกนี้ไปแล้วเพราะพระเจ้ารักคุณมากพระองค์อยากจะทำอะไรให้มันง่ายๆนะครับ
And notice verse eleven, it says,
และให้เราดูนะครับในข้อสิบเอ็ดบอกว่า
For the scripture says, whoever believes on him will not be put to shame.
เพราะมีข้อพระคัมภีร์ว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่เชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย
You know, this is a guarantee for us.
เพราะตรงนี้มันคือการรับประกันสำหรับเราเลย
Whoever believes on him,
ใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์
in the original it says, will not be disappointed.
ในฉบับดั้งเดิมนะครับบอกว่าจะไม่มีวันผิดหวัง
Because Jesus is a true Savior.
เพราะพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่แท้จริง
The gospel is a true gospel.
และข่าวประเสริฐนี้ก็เป็นข่าวประเสริฐของจริงด้วย
And Jesus paid the price for our redemption.
และพระเยซูก็ได้จ่ายราคาชดใช้ให้กับการไถ่ของเรา
And only through Jesus we can go to heaven.
แล้วโดยเฉพาะผ่านทางพระเยซูเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เราไปสวรรค์ ได้
And because you've believed in this gospel,
และเป็นเพราะคุณตัดสินใจเชื่อในข่าวประเสริฐ นี้
it says, whoever believes on Jesus
ในข้อนี้บอกว่าใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซู
will not be disappointed.
จะไม่มีวันผิดหวังเลย
Jesus is a true Savior.
พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่ แท้จริง
When you leave this body,
เมื่อคุณได้ออกจาก ร่างกายนี้ไป
you'll be right in the presence of God in heaven.
แล้ววิญญาณของคุณเองก็ไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าบนสวรรค์ทันทีเลยนะครับ
And you will say,
แล้วคุณจะบอกว่า
Jesus does not disappoint.
พระเยซูไม่ได้ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆข่าวประเสริฐนี้ก็ไม่ได้ทำให้ฉันผิดหวัง
The gospel does not disappoint.
จริงๆเพราะพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่แท้จริง
Because He is the true Savior. Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
that I'm saved,
ที่ลูกเองได้รับความรอด แล้ว
not by my good works,
ไม่ใช่เพราะความดีของลูกเอง
but by the blood of Jesus.
แต่โดยพระโลหิตของพระเยซู
And I'm looking forward
และตอนนี้ลูกก็กำลังมองอยู่
to the day when I'll be in your presence in heaven.
ลูกกำลังรอคอยวันที่ลูกจะมีโอกาสไปยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์บนสวรรค์
Forever and ever.
และได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพระองค์ตลอดไปชั่วนิรันดร์กาล
Thank you.
ขอบคุณพระองค์
In Jesus' name.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
We'll see you again next time.
และเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ